ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ดวงเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับนะถ้าดวงดาวมงคล คุณดูแล้วคุณรู้สึกแอะรู้สึกชอบ รู้สึกประทับใจก็สามารถบริหารจัดการได้ แต่ถ้าดูแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเฉยๆนิ่งๆก็ดูเพลินๆไปแล้วกันเนาะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นลักษณะของการสุ่มนะเรามาดูซิว่าชาวราศีพิจิกนะครับ จะเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกไหมมาอีกแล้วนะครับนะเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลนะครับนะก็ดาวพระอังคาร2ดวงเลยนะดาวพระอังคารเบิ้ลเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ดาวพระเกตุ นะครับกับดาวพระเสาร์ นะดูซิ นะตรงกับสำนักไหนบ้างนะครับอ่ะต่อไป ดาวพระพุธนะครับกับดาวพระอังคารนะครับต่อไปนะครับดาวพระเสาร์กับดาวพระฤหัสบดีนะครับต่อไปนะครับ ดาวพระจันทร์ นะครับนะพระจันทร์นี่เลย นะครับดาวพระจันทร์นะครับชอบไหมนะอ่ะต่อไปนะครับ ดาวพระศุกร์กับดาวพระราหู นะครับ ต่อไปนะครับ ดาวพระศุกร์เบิ้ลเลยนะ ดาวพระศุกร์เบิ้ลเลยนะครับนะ นะครับ อ่ะต่อไป นะครับ สุดท้ายนะครับดาวพระจันทร์กับดาวพระฤหัสบดีนะครับถ้าเรารู้สึกแอะรู้สึกชอบก็สามารถบริหารจัดการได้นะถ้าไม่รู้สึกอะไรก็เฉยๆก็หวังว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกนะครับ